ตัดทีนึงก็ต้องตัดหมดสามวัน สองวันตัด สองวันเว้นสองวันแล้ววันที่สามตัด
ได้แล้วครับ
มันตัดไม่ได้เต็มที่วันนี้เพราะว่าต้องส่งต้องเอาส่งไว้แผงพวกนี้
โคงสำโรงครับ ทำไผ่ตรง ครอบถุง ไผ่ตรงหวานครับไผ่ตรงสีประจินนะครับ ทำมาหลายปีแล้วครับปีนี้ปี
สิบกว่า
ที่ยี่สิบแล้วมั้งครับ <laughs> ครับ การวิธีทำก็ เริ่มต้นก็เอาลำเก่ามันออกแล้วก็ เอา ขี้ไก่มาใส่
ทำ
<laughs> ขี้ไก่ใส่ ประมาณ ทำธันวา กุมภาปลายปลายเดือนกลางกลางเดือนก็เริ่มออกแล้วครับ ใช้ถุงพร้อมโผล่โผล่ก็ถุงครอบ ใช้ถุงครอบ ประมาณ เริ่มต้นมีนาก็เริ่มตัดได้แล้วครับ เฉลี่ย ตัดครั้งแรกก็รัว ไปส่งก็รัวสี่สิบครับ พอมามันก็ลงลงเรื่อยเนาะมันมันไม่ไม่เสมอนี่
สามห้า
<laughs> เพราะมันเริ่มออกเหลือสามห้า ตอนนี้คาดว่าคงจะเหลือสามสิบครับ ช่วงเดือนนี้ก็ ราคาไม่ยืนตัวเขาก็ลงไปเรื่อย
ตอนนี้เหลือยี่สิบสี่
ครับ วันนี้อาจจะเหลือ
ยี่ยี่สิบสองไงไม่รู้
ยี่สิบสองไงไม่รู้ <laughs> ครับเพราะมันเริ่มออกเยอะ ตอนนี้ก็ได้ เดือนหนึ่ง ประมาณ ปีปีปีที่แล้วก็ได้ แสนห้าครับปีนี้ไม่รู้ คงจะเท่าเท่าเก่าแล้วครับเพราะว่าที่มันมีแค่แปดไร่ครับ โอเคนะครับ